เปิดละครใหม่ช่อง สาม ทั้งหมด ที่เตรียมจะให้เราได้รับชมกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปีหน้าช่อง สาม ก็ยังจัดใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิม เพราะว่าขนพระนางตัวท็อปของช่องมาแน่นจอ รวมไปถึงพระเอกนางเอกอิสระด้วย มีหลากหลายคนเลยค่ะ แนวละครก็หลากหลายด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ โรแมนติกดราม่า พีเรียดย้อนยุค รวมไปถึงละครบู๊ด้วยนะคะ ช่องนี้ก็มีมาให้ เรียกได้ว่าปีหน้าได้รับชมละครแบบครบทุกรสแน่นอนค่ะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าคลิปนี้รวบรวมเฉพาะละครหลังข่าวเท่านั้นนะคะ ก็ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย มายาเสน่หา นำแสดงโดย เคนภูมิภูมิ และไอซ์ปรีชยา พิภพหิมพานต์ นำแสดงโดยหลุยส์สกอต และแยมมาชิลา สองเสน่หา นำแสดงโดยเจมมา และคิมเบอร์รี่ ดวงใจในมนตา นำแสดงโดยโตโน่ภาคิน และนิชาณัฐนิชา พาวมุก นำแสดงโดยพลณวัฒน์ และบัวนลินทิพย์ ดาวคนละดวง นำแสดงโดยเกรทวรินทร์ และบูมสุภาพร เมียจำเป็น นำแสดงโดยไม้วลิต และพายรินลดา อุบัติร้ายอุบัติรัก นำแสดงโดยมาสุ และโมมนชนก ดวงตาที่สาม นำแสดงโดยเจมมา และมิวนิษฐา บาปอยุติธรรม นำแสดงโดยบอยปกรณ์ และจีน่ายีนา ให้รักพิพากษา นำแสดงโดยเบลล่ารานี และกองทัพพีค ลายกินรี นำแสดงโดยณเดชน์คุกิมิยะ และยายาอุรัสยา เกมล่าทรชน นำแสดงโดยหมากปริญ และแต้วณฐพร สร้อยสบันงา นำแสดงโดยใบเฟิร์นพิมชนก และนายณภัทร เกมปรารถนา นำแสดงโดยอาเล็กธีรเดช และนิชาณัฐนิชา คือเธอ นำแสดงโดย ญาญ่าอุรัสยา และมาริโอ พิศวาสฆาตเกม นำแสดงโดยเจมส์จิ และจีน่ายีนา มนรักหนองผักกะแยง นำแสดงโดยณเดชน์คุกิมิยะ และโบเมลดา สายลับลิปกลอส นำแสดงโดยบอยปกรณ์ และน้ำตาลพิจักขณา กรัดรัก นำแสดงโดยเจมส์จิ และแอนทองประสม ภูตแม่น้ำโขง นำแสดงโดยไม้วลิต อุ้มอิสยา และยี่หวาปียาการ ซ่อนกลิ่น นำแสดงโดย ปั้นจั่นปรมะ และภีมรณิดา เก็บแผ่นดิน นำแสดงโดยพลณวัฒน์ อุ้มอิสยา และไอซ์พานุวัฒน์ รตีลวง นำแสดงโดยเพื่อนคณิน และชิปปี้ศิริน ปมเสน่หา นำแสดงโดยเกรทวรินทร์ และแพทริเซีย คู่เวร นำแสดงโดยพลณวัฒน์ และแพทริเซีย บุพเพร้อยร้าย นำแสดงโดยเต้ยพงศกร และเชียร์ฑิฆัมพร รักนิรันดร์จันทรา นำแสดงโดยเคนธีรเดช และไอซ์ปรีชญา น้ำผึ้งขม นำแสดงโดย โดมปกรณ์ และยี่หวาปียาการ เลือดเจ้าพระยา นำแสดงโดย เด่นคุณ บูมสุภาพร และป๊อปถากูล แค้นรัก สลับชะตา นำแสดงโดย อาเล็กธีรเดช น้ำตาลพิจักขณา กระทิงขุนณรงค์ และบัวนลินทิพย์ เพชฌฆาตจันเจ้า นำแสดงโดยเกตวรินทร์ แยมมาชิลา และมีนพีรวิทย์ ซ่านเสน่หา นำแสดงโดยเต้ยพงศกร และมิ้นท์ชาลิดา พฤษภาธันวา รักแท้แค่เกิดก่อน นำแสดงโดย ริววชิราวิทย์ และแยมมาชิลา คุณผีช่วยด้วย นำแสดงโดย เต๋อฉันทวิชช์ เดียนาฟีโป้ ปางกนรัน และปาลิศทิมทอง และละครแนวใหม่ของทางช่อง สาม ที่หลายคนรอคอย ก็คือละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ที่นำแสดงโดย อินสาลิน และจ๊อบทัชพล และละครเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้ ก็คือละครเรื่องพรหมลิขิต ซึ่งเป็นภาคต่อของเรื่องบุพเพสันนิวาสที่มีแผนว่าจะสร้างนะคะ แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ว่าจะเปิดกล้องถ่ายทำเมื่อไหร่ ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการเปิดละครใหม่ของทางช่อง สาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เราจะได้รับชมกัน คลิปนี้มีทั้งหมด สามสิบเจ็ด เรื่องนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้รวมเฉพาะละครหลังข่าวเท่านั้นนะคะ แล้วก็รวมเฉพาะละครที่เราทราบอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดหลังจากคลิปนี้ลงไปแล้วในอนาคต หลายคนเข้ามาดู เอ้าทำไมไม่มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็คือคลิปนี้เรารวบรวมมาเฉพาะปัจจุบันนี้ แต่ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยทางช่อง สาม เขาออกมาเปิดโผละครเรื่องใหม่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ รวบรวมมาให้หมดแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะ ที่มีข่าวลือหลุดออกมาว่าทางช่องสามเนี่ยกำลังจะสร้าง แต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ คลิปนี้เรารวมเฉพาะละครที่ได้รับการยืนยันแล้วนะคะ ว่าสร้างจริงๆ และมีการเปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว แต่ก็มีเรื่องเดียวก็คือเรื่องพรหมลิขิตที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าจะเปิดกล้องถ่ายทำเมื่อไหร่ แต่ก็สร้างแน่ๆค่ะ เพราะว่าเป็นภาคต่อของละครที่ประสบความสำเร็จมากๆ ก็คือเรื่องบุพเพสันนิวาส แต่ก็ต้องรอหน่อยนะคะ แล้วคุณก็อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นให้เรารู้ด้วยนะคะ ว่าคุณรอดูละครเรื่องไหนของทางช่อง สาม อยู่ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ